หกสิบห้ากิโลแ ท่งนี้
I wanted it this way.
ลองคำนวณดูนะถ้ากิโลละสองล้านนี่เท่าไหร่อ๋อหนึ่งวาพอดีเลยนะฮะ อันแท่งนี้เจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะครับลองคูณสองล้านไปดูว่าเท่าไหร่มูลค่า นี่ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ช้างแอฟริกาใต้นะครับช้างตัวที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยก็เป็นช้างตัวที่ใหญ่มากรู้สึกว่าเสียชีวิตตอนเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับทุกคนดู ดูขนาดฮานะครับซึ่ง ชิ้นนี้ ห้าสิบเก้ากิโลนะครับหนึ่งวาพอดีเลยห้าสิบเก้ากิโลเจ็ดสิบสามกิโลครับแท่งนี้ฮะ ส่วน ตัวนี้ชื่อชาอู ตัวนี้งาสวยมากเลยครับเห็นไหม เป็นเป็นโค้ง สวยมากเลยครับ อันนี้ก็คือความสูงจริงๆของของช้างตัวนี้นะครับที่เขาเซตขึ้นมา อันนี้ตายก็สักสามสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะนะ ตัวใหญ่มากเลย <coughs> ว่า ถือว่าเป็นช้างที่ใหญ่มาก เชิญนะ อันนี้ก็คือเครื่องมือที่พรานใช้ฆ่าช้างนะครับ มีปืนนะครับนี่ก็คือลูกกระสุนของปืนเอ็มเจาะกะโหลกเนี่ยตายเลย เจาะกะโหลกอันนี้ก็คือ รองเท้าของพวกพรานป่าที่เขาจับได้หรือว่าทิ้งทิ้งไว้ตอนที่เจ้าหน้าที่เขา ตามไปจะหาเจอ อ๋ออันนี้ก็คือน่าจะเป็น เศษซาก ดูเห็นกระสุนไหมครับนั่นคือกระสุนที่ที่พรานเขายิงช้างตัวนี้แล้วกระสุนก็จะติดอยู่ที่ หาช้าง โอ้โหดมากมีวิทยุด้วยนะครับสมัยก่อน มีวิทยุสื่อสารกัน ช้างพวกนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องปกป้องอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะมีกฎหมายห้ามซื้อขายงาช้างเนี่ย คนก็จะล่าล่าช้างเพื่อขายงากันแต่ปัจจุบันนี้เขาก็ มีกฎหมายห้ามซื้อขาย นี่คือวิธีการที่เขาจะจัดการจะช้างนะครับมีการยิงแล้วก็มีการขุดหลุมแล้วก็พรางให้ช้างตกลงไปแล้วก็พอช้างตายปุ๊บก็เอางาไปขาย นี่ก็คือวิธีการที่ กว่าจะได้มาของหาช้างนะครับอันนี้คือเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุม เมื่อก่อน เสียชีวิตเมื่อตอนหนึ่งเก้าแปดสามนี่คือความสูงของเขา ครับนี่ก็คือเท้าของช้างนะครับซึ่งน่าจะเป็นเท้าจริงๆที่เขา ตั้งใจทำมาให้ดูนะครับข้างในก็เป็นหนัง เห็นไหมครับเท้าช้าง อืมอันนี้ก็ผ่าให้ดูเป็นกะโหลก กระดูกไม่ใช่กะโหลกกระดูก อ๋อ อ๋อแล้วก็นี่ก็คือหาช้าง อืม อืมงาช้างเป็นอย่างนี้นี่เองนะ ข้างในก็จะกลวงนะครับ อืม คือช้างเองมันก็มีวิวัฒนาการเหมือนกันแหละว่า พัฒนาการของช้างเป็นยังไง อันนี้ก็คือแมลงกุจี ที่อยู่ในขี้ช้างนะฮะ หลังจากนั้นก็เป็นเห็ด คือวัฏจักร แล้วก็นี่คือ กรามช้าง อันนี้คือกรามช้างเก้าเดือนนะครับ อันนี้กรามช้างขนาดหนึ่งปีก็อยู่ประมาณนี้ วันนี้ประมาณสามปีครึ่งนะครับ สำหรับกรามช้างสามปีครึ่ง อันนี้ก็ขนาดช้างกรามช้างเจ็ดปี อันนี้กรามช้างสิบห้าปี อืม ค่อยๆโตขึ้นค่อยๆโตขึ้น เอายี่สิบห้าปีก็ประมาณนี้ ยี่สิบเก้าปี สี่สิบปีอ๋อ อืมซึ่งกรามอันนี้ก็ห้าสิบหกปีก็
See how it wears down.
อืม
And eventually nothing.
อืม
So look here. Same.
อืมทิส
Yeah.
ใช่หกสิบห้าปีห้าสิบหกปี ใช่ ใหญ่มากๆเลย This real size
Yeah.
อ๋อความสูงของจริงว่าประมาณนี้เลยฮะ ว้าว
They're enormous, eh?
ท่วมหัวยื่นมือเลย ว้าว Yeah, this one.
Are set, no, the skull, there's three, this one, one behind and the other ones.
Oh yeah. uh, yeah.
They're all set at the height that that elephant was.
อ๋อ
Oh, I see. It's clever.
โอ้ว้าว เนี่ยตอนที่เขาสู้กันเนี่ยโหมันแทงกะโหลกงี้เลยอ่ะ แทงแทงกะโหลก กึ้งเลย ว้าว อ๋อนี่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  คือเป็นจุดจุดตายของเขาเลยคือถ้าแทงเข้านี้ปุ๊บคือเรียบร้อยไม่รอดกล้องเดียวเลย ช้างในกรณีที่เขาฆ่ากันเองนะครับเขาจะแทงกะโหลกตัวเนี้ยเขาเขาเขาฆ่ากันเอง เนี่ย แทงกะโหลกมาจากข้างหลังป้องเรียบร้อย ไม่รอดเลยครับสุดท้ายก็ตาย โอ้ โหดมากเลยเดี๋ยวเข้าไปดูห้องเล็กแล้วกันนะครับมีนิทรรศการของ ลิปเป็ด แล้วก็ลูกช้าง อืม อ๋อนี่คือ เท้าของช้าง อืม อันนี้คือลูกช้างนะครับซึ่งอ่า ผมไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่แต่ ว่า
twenty months old
อ๋อ
in tummy.
นี่คือลูกช้างที่ตายในขณะกำลังจะคลอดนะครับ ซึ่งมีอายุประมาณสัก ยี่สิบ เดือน
Mm, and when twenty-two, mum out.
อื ม ปกติแล้วประมาณสักอ่ายี่สิบสอง เดือนเขาอ่าแม่ก็คลอดมาแต่คาดว่าเขาอาจจะจะคลอดไม่ทัน แล้วนี่ก็คือกรามช้างฟันช้างนะครับเห็นไหมฮะนี่คือฟันช้าง
That's the root, my love.
เจ็ดเจ็ดดิดดิดทิส
Oh, yeah.
ปันดิรูดดิดทิส
No, no, no. Yeah, yeah, okay.
โอเค
Elephant.
อ๋อ นี่คือคือ furniture this furniture right when they they make
No, no, they don't make from
yeah this one this this that that
They just want to show you the foot
yeah that that why they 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 bring food โอเค
under.
They mightily
lion เหรอ
Cheetah, my love.
ชีตาอ๋อ
Lion.
นี่คือชีตานะฮะชีตาไม่ใช่ lion
Cheetah very small compared to lion, and, and you can teach cheetah, you can see look like crying eyes.
อื ม อ๋อ โอเค วิธีการดูชีต้านะครับ มันจะมีเส้นเส้นตรงเนี้ยดูเหมือนกับว่ามันร้องไห้แต่จริงๆ คือนี่คืออ่าลายที่ชี้บ่งบอกว่านี่คือชีต้า อืม มีมีเยอะกว่า lion อันนี้คือฮิปโป นี่คือหัวกะโหลกของฮิปโปนะครับอ๋อนี่คือหัวกะโหลกของยีราฟนะครับ อันนี้ที่เราเห็นเขาสองเขานะครับ อืม อ๋อ นี่คือควายครับ นี่คือควายป่า เห็นไหมตัวของเขาใหญ่มากเลย Buffalo เหรอ
Lions can eat thirty kilograms of meat in
No snake.
อันนี้คือ
Puff adder.
buffalo
Puff adder snake.
อ๋อ งูหางกระดิ่งนะก็ not
Puff adder.
อ๋อ no มันเหมือนงูเหลือมบ้านเราเลยเว้ยไม่รู้เหมือนกัน อันนี้หัวจระเข้
Uh 'n mannetjie, 'n mannetjie um, leeu kan tot tweehonderd-en-veertig kilogram weeg.
อ๋อ นี่คือ rat right อ๋อ
Hmm.
อันนี้คือหัวกะโหลกของ rat
What's
เรียบร้อย เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ อันนี้คือกูดูนะครับ นี่คือหัวของกูดู น่าจะเป็นกูดูที่มีอายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันสำหรับกูดูตัวนี้ ตัวใหญ่มากสูงประมาณสามเมตรครับ โอเค โอเค ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ ส่วนช้างตัวนี้ก็คือ นี่คือความสูงของช้างจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่มากเลย อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปขับรถดูสัตว์กันต่อไป อันนี้ก็คือกรามช้างของช่วงอายุต่างๆนะครับ นี่ก็คือหัวใจช้าง ขอให้ดูอีกครั้งนี่คือหัวใจช้าง แต่เข้าใจว่านี่คือ รูที่โดนยิงแน่เลย ส่วนนี้คือเส้นเลือดในหัวใจของช้างนะครับ เขาก็ทำการสตาร์ฟมา อันนี้คือกะโหลกของช้าง นี่ก็คือสมอง สมองของช้าง โอเค โอเคเบาบับ โอเค แล้วก็นี่ก็คือต้นเบาบับนะครับที่ ผมอยากเห็นมากต้นจริง แต่ก็จะนี่ก็คือต้นจริงนะฮะ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ผลัดใบอยู่ ไม้พวกนี้ค่อนข้างคงทนแล้วก็อายุยืนมากๆ ก็ก็ถือว่าใหญ่นะต้นเนี้ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ไหนกันต่อ โอเค let's go.